ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางลาวพัฒนาของมาดามยูนะคะ วันนี้เป็นแนวทางประจำวันที่ 1 ธันวาคม 2566 ค่ะ ลาวพัฒนาวันนี้มาดามให้เด่นที่ 9 และ 0 นะคะ สำหรับชุดตัวเจาะค่ะ 91 94 97 01 02 05 ชุด 3 ตัว 290 ตัดเล่นตามชอบได้เลยนะคะ ลาวพัฒนาวันนี้เน้นที่ 97 แล้วก็ 02 ค่ะ ชุด 4 ตัวหมุนวันนี้ 9018 นะคะ เผื่อว่าใครจะลุ้นเป็นชุด 4 ตัวค่ะ แนวทางโดยมาดามยูนะคะ ก็มารอลุ้นกันนะคะสำหรับลาวพัฒนาคืนนี้ แนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ